วันนี้วันเข้าพรรษานะครับ เราไม่ได้ไปทำบุญ แต่เรามาสร้างฝายให้น้องๆนะครับ ที่นี่ครับ โรงเรียนบ้านใหม่คลองอังวะตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี อยู่บนดอยครับ สูงมาก ขับรถประมาณหลายชั่วโมงมากกว่าจะขึ้นมาถึง เราไปดูกันดีกว่าว่าสร้างฝายแล้วเป็นไงกัน
เอาไว้ในห้องห้องนี้ ฉันอยู่กับมันทุกวันทุกวินาที รู้ไหมแม้มันจะผ่านมานานเท่าไหร่ แต่ฉันก็ยังหายใจด้วยความหวัง
ถึงแล้วครับสถานที่การทำงานนี่ครับ
น้อยนิดที่มี
ปูนที่เรามาใช้การสร้างฝายครับ อยู่ข้างหน้าครับฝายเดี๋ยวเราลงมาดูกัน นี่ครับฝายที่เราทำจะมีการผสมปูนด้วยนะครับ ปูนนี่เราก็ขุดเอง ขุดกันเองครับสามถึงสามหลุมครับกว่าจะทำได้ นี่ครับบรรยากาศฝาย ที่เราทำกันใช้ปูนใช้หิน แล้วก็มีไม้ไผ่ด้วย บรรยากาศนี้จะทำให้ น้ำทดไว้และให้เด็กๆโรงเรียนนี้ได้ใช้น้ำกันอย่างประหยัดขึ้นครับ เพราะว่ามีแปลงเกษตรอยู่บนด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
กล่องใบนั้นฉันยังวางใกล้ตัวไม่ห่างกระดาษเธอเขียนฉันยังแขวนเอาไว้ข้างหน้าต่างสิ่งที่เธอลืมไว้มันให้อภัยเจ้าของแล้วทุกอย่างตัวฉันก็ไม่ต่าง
วันที่สองแล้วนะครับฝายเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูเข้ามาดูเลยครับ นี่ครับฝายที่เสร็จแล้ว เราจะทำการชะลอน้ำแล้ว น้ำตรงนี้ก็จะให้ชาวบ้านแล้วนักเรียนใช้ไปรดน้ำปลูกผักได้นะครับ เราก็จะมีอีกฝายหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ
ผ้าผืนนี้ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้าสบู่ก้อนนั้นแม้จะแต่ต้องมันยังไม่กล้ารูปคู่ใบนี้ขอโทษฉันทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำ
ฝายที่สองแล้วนะครับ เดินตามมาเลยครับ นี่คือฝายที่สองของเรานะครับ ฝายที่สองเราใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันครับ รอปูนแห้งแล้วก็ถ้าปูนของจุดนี้แห้งเมื่อไหร่เราก็จะมาเอาหินปูมาอุดตรงกลาง เราก็จะได้น้ำใหญ่มาก แล้วตรงข้างหลังนี้จะเป็นแปลงผักน้องๆที่โรงเรียนก็จะเอาน้ำขึ้นมาแปลงผักได้อย่างง่ายดายเลยครับการทำฝายของผมก็เสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับ จบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับ พิริยะถ่ายภาพกฤษดารายงาน
กลับมาได้แล้วยังอยากรู้ยังมีของตรงนี้ตรงนั้นที่วางรอเธอเรียงไว้เป็นคู่คนคนนี้เขายังเป็นคนเดิมที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่เดิมเหลือแค่เธอ ที่ไม่อยู่